งานบวชไปไงวะส่ง location นี่ด้วย เอ้าขาจับไปไหนวะ ขาจับ นิ่งๆ ใช่ทางนี้เหรอวะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
งานบวชมันบวชในสวนสัตว์หรือวะ พี่งานบวชไปทางไหนครับ
ตรงไปเลย
มันหนาวจังวะ
เฮ้ยหนาว
นี่ก็จับนิ่งๆตีหลงไปทั่วมั่วไปหมดแล้วเนี่ย เออเจอลุงเดี๋ยวถามทางลุงดีกว่าวะ ลุงครับงานบวชไปทางไหนครับ ตรงไปเลย
ใช้ขาจับมือถือแบบเก่า ก็อย่างนี้แหละ เปลี่ยนมาใช้ขาจับมือถือ Blisstech รุ่น ดี วัน ยึดจับแน่น แข็งแรง ติดตั้งง่าย ได้ทั้งกระจกและตัวถังรถ ไม่ใช่ รับประกัน สอง ปี ขาจับมือถือ Blisstech